เอ้าแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
บอส บอกกำลังประมูลอยู่ว่าปีหน้าจะมาอยู่กับวงไหน
บ่ได้คุยหยังดอก บ่ได้คุยหยังดอกมานั่งนำซื่อ บ่ทันคุยบ่ทันคุยหยังเลย
พ่อ
ไม่จริงเรากำลังจีบ
มีฮอด
นั่งนำ
น้องอยู่พ่อ
เนี่ยบอกความจริงนะ
เอาละ
นั่น นั่น
คันว่าพ่อโจเมื่อยสินะมื้อนี้พ่อโจสิพาเซาน่ะพ่อโจว่า
นั่งนำ
วงพ่อมีดอลลาร์นะ
พาเซาอั่นมันเมื่อยมาอยู่นำแม่บ่ว่าจังซี่นะ
นี่สิพอสิมานี่
อาคิดมาหันแม่นพ่อผู้เดียวบ่ดีแม่อิวก็มานำบ่เดียว
แม่นมาบอก
บอสนั่งนี่ครับผมไปนั่งกับแม่
ซื่อ
บอสนั่ง
มาเล่นนำลูกซื่อๆดอก
แล้ว แม่อิ๋วอยากบอกน้ำลูกอยากบอกน้ำลูกเห็นว่า
ซ้อนเห็นลูกถามว่าเมื่อยบ่ซั่นดอกว่างานหลายนั่น
มีชื่อเสียง ก็เลยอยากบอกน้ำซื้อดอกนั่งมาเลยว่าบัดโจ เขาอยู่ก็เลยห่วยโอกาสที่ในห้องสันดอก
เหมือนเขารู้
ดูเออดูหน้า
คือมาไว้แท้ละ
ไม่แล้วนะไม่โอเคแล้วนะ
ไม่โอเค
แม่อิวแต่ว่าค่าตัวมันแพงอยู่เด้
บ่เป็นหยังดอกลูกเต้า
คือมาไว้แท้
เออลูกเต้ามาอยู่นำก็ดีใจแล้วล่ะเนาะลูกเต้ามาอยู่
เราสู้
คือว่าจะลงไปตารางมันคือมาไว้แท้สันดอกคือพ่อเอาไว้แต่ไหน
นำเนาะ
เดี๋ยวโอ้จอบคักจอบแน่เนาะ
โอ้ยโอ้ยคืออะไร
บ่ได้ว่าจอบก็คือความสบายใจลูกเต้าเพิ่นนั่นล่ะเห็นว่าพ่อกับมันนั่นพ่อสวก็
แห้งว่าแพงเขาสิว่าออดอกว่ามันบ่คืออยู่นำวัดโจ อยู่นำวัดโจจังนึงอยู่นำหญิงอยู่นำพ่อจังนึงเขาสิว่าออดอก
พ่อโจให้ไปบ่จ้ะ
ว่าสิลงไปพุ่น
นั่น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 เห็นบ่
พ่อโจให้ไปบ่
มันขึ้นไม่ว่าแท้
น้อยใจบ่บัดนี้
พ่อโจให้ลาไปบ่
ก็พ่อก็บ่ทันได้ว่าเนาะ
เอา
แต่ว่า มีอิ๋วก็มาพร้อมนี่
ลาไปอีหลีได้สัตว์
นะ
นี่จับมือกันต่อรองอยู่เนี่ย ว่าสองวงแบ่งคนละครึ่ง
เพิ่นให้ค่าตัวลูกเท่าไหร่ล่ะ
พ่อให้ลาจักบาท
คุยราคา ฮะ
พ่อให้หลายจักบาทเนาะ
เอา
นั่นนั่น
การที่มาบ่บอกต่อหน้าหรอกความรักเขาบอกกันเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ผมมานี่แสดงว่าบ่ตกลงไปเรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อยแล้ว ว่าโจนี่ กำลังมาแถลงว่าสิเป็นความจริงหรือเป็นความจริงเนาะ
อืม
บ่ได้
พ่อโจ อาตกลงเลยเด้
โอ้จะได้เนาะบัดนี้
บ้าน
แม่แต่แน่คือบอสโจเครียดจริงๆแล้ว
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วค่ะ สวัสดี FC เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราว ของ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ไปเข้าอัดรายการ ของ Workpoint นะคะ รายการ หมอลำไอดอล สรุป ครั้งก่อน ก็ไปเจอ พ่อดาบสปฐมบันเทิงศิลป์ ก็ ทำคลิปไปก็เห็นบอสโจลงคลิปไปก็ บอกว่าพ่อดาบสนะมาขอน้องอุ๋งอิ๋งไปอยู่ด้วย ประมาณว่า บอสโจก็จะออกเพลงใหม่ ให้พี่ชมพู่ เพลง ป้าผัวกับห้ามโหลด แล้วก็ อีกเพลงหนึ่งก็ของบอสโจบอสโจก็จะออกเพลง18 กันยาที่จะถึงนี้เนาะส่วนของพี่ชมพู่จะออกวันที่11ก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ของพ่อโจกะ หักสาวข้าวเม ซึ่ง จะ ออก สู่สาธารณะออกสู่ สายตา ทุกมุมของโลก วันที่18นี่18 กันยายนนี่แหละ66นี่แหละ แต่ ในระหว่างนั้น พ่อดาบก็ แสดง ที่ทาประมาณว่า เราของอุ๋งอิ๋งเด้ เป็นหยังคือต้องออกของพ่อก่อน ของอุ๋งอิ๋งไปใส่ประมาณเซิงแหมเข้าใจอยู่เนาะค่ะ เซิงแล้วก็สิส่วน เซิงให้น้องนี่ ต้องงอแงกับพ่อให้ได้ว่าถ้าไป แล้วของลูกสาวไปไหนมาใส่นำกันแท้ๆเป็นหยังจังค่อยบ่เฮ็ดเพลงให้ แต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องราวของคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณว่า วางงานกันว่าให้เว้าแบบนี้แบบนี้นี่เขาเอิ้นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อหาลางคนก็บ่เข้าใจเด้อค่ะว่าคอนเทนต์นั่น เพราะว่าหยัง มื้อนั้นแอดเพนก็เอาไปลง TikTok เอาไปลง Reels เนาะ ก็ลงทั้ง YouTube นั่นล่ะ สิมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นี่เว้ามาประมาณว่า บ่เป็นตาสิมาเว้าจั่งซี้เด้พ่อดาบก็เลย ใหญ่พอแฮงแล้ว ประมาณนี้ เว้าเล่นก็บ่ควร ประมาณนั้น บ่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์เด้พี่น้อง เพิ่นหยอกกันซื่อๆมามื้อนี้ก็อีกเด้พี่น้องบาดนี้อยู่ในระหว่าง สิแม่นเซามีแฮงเหงืองบ่ทันถึงคิวถ่ายทำ มัน อะไรหมอลำไอดอลนั่นล่ะ มาหยอกกันอีกแล้วพี่น้อง ประมาณว่า ให้พ่อดาบสมาชวนอีหล่าไปอยู่นำ พร้อมกันกับอีสานนครศิลป์ เฮียหน่อยเนาะ เฮียหน่อยเพิ่นก็มานั่งอยู่นำ บอสโจเขามาเห็น ประมาณนั้น แต่จริงๆ ก็คือมาเห็นแล้วก็ถามว่าจั่งใดกัน อีหล่าก็เว้าซอยกันดีดีเด้ ว่าเพิ่นพ่อดาบให้ค่าโตเท่านั้นเท่านี้ แล้วของพ่อล่ะสิให้เท่าใด ล่ะสิเอามาประมวลเบิ่ง เบิ่งใส่กัน พุ้นน่ะ คำเว้าแหม โพดโพอีหลีเด้ เว้าคือเป็นตุเป็นตะเด้บาดนี้ พ่อดาบมาผู้เดียวบ่พอเด้รอบนี้ เพราะว่าพ่อดาบเอาแม่อิ๋วมาพร้อม แน่ เอาแม่บ้านมาพร้อม เอาคุณนายเพิ่นมานำบาดนี้ เอ้า ก็ว่าอีหล่าไปนำพ่อดูๆ เพราะว่าได้แม่อิ๋วก็ได้ ไปนำพ่อดูๆ อีหล่าเมื่อยบ่ คันอีหล่าเมื่อยก็มาอยู่นำแม่ก็ได้เด้อ แม่สิซัพพอร์ตเต็มที่ เพราะว่า โอ้ย อีหล่าก็ยังว่าอีกเด้ พ่อว่าจั่งใดพ่อ <laughs> ก็จั่งคลิปหั้นล่ะ ลงไปในคลิปให้เบิ่งหั้นล่ะ โพดบ่พี่น้อง อีหล่าก็เก่งเด้ แสดง เป็นนักแสดงเด้ซุมื้อนี้เนาะ บ่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์ ผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยอกกันนะคะ อย่างน้อยๆ ก็สรุปสุดท้ายก็คืออยากให้ฮู้ว่าบอสโจนี่สิออกเพลงวันที่ 18 กันยายนนะคะ แล้วก็จะเปิดวง 18 กันยายนนี่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ไปกดแชร์ กดติดตาม กดเบิ่ง ให้บอสโจได้ติดตึงมาแรงเนาะ ซึ่งก็สิมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะ แอดเพ็ญได้ลงไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ย้อนไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ยังบ่พอเพิ่นเว้าถึงเรื่องว่าสิเปิดวงวันที่ 23 กันยานะคะ แล้วก็ส่วนของพ่อดาบก็สิเปิด 29 ส่วนของอีสานนครศิลป์นะคะ เพิ่นก็สิเปิดวันที่ 30 นะ มันเป็นการมาโปรโมท มาเว้าให้กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็เลยเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้บัดนี้ พี่น้อง มันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งแหม เบิ่งเด้อ สิอ่านให้ฟังเด้อ เพิ่นบอกว่า เป็นตาอีโตนนายห้างแท้เนาะ แท้ล่ะ ถืกแกงหม้อใหญ่เลย อ่ะ อันนี้เบาๆ บัดนี้ว่า มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง นี่ บางครั้งการพูดเล่นนี่ก็บ่ดีเด้ล่ะ เพิ่นว่า <laughs> ถนอมน้ำใจพ่อไว้เป็นการดี คิดดีทำดี พูดเรื่องอื่นที่พ่อ ไม่ต้องหน้าถอดสี เห็นแล้วสงสาร จะเป็นคอนเทนต์ก็ตามเถาะว่าซั่นว่า แม่นสิเป็นคอนเทนต์ก็ตามเถาะพะนะ เพิ่นสงสารพ่อโจ เนี่ย บ่บอกดอกว่าเพิ่นชื่อว่าหยัง เพิ่นก็เว้าในแนวว่าเพิ่นเข้าใจเนาะ เพิ่นสงสารบอสโจ หน้าถอดสีว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เว้า อีหล่าเว้าแบบบ่ถนอมน้ำใจพ่อ อีหล่าก็ถืกบอกให้เว้าจั่งซั้นพี่น้องเด้อ มันเป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ อย่างน้อยๆก็คือบอสโจก็สิได้ประกาศเปิดตัวเพลงใหม่ ฮักสาว ฮักสาวคาวแม่นะคะ ซึ่งก็ถ่ายทำ MV เรียบร้อย วันที่ 18 กันยายนนี้ก็คือสิปล่อยออกสู่สายตาทุกผู้ทุกคน FC ทุกคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเพิ่นเว้าถึงว่าวันที่ 23 สิเปิดวงนะคะ วันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็อย่าลืม คันผู้ใดไปเบิ่งหน้างานบ่ได้ ก็เข้ากลุ่มปิดนะคะ 169 บาท สิมีงัวห้าโต จักรยานไฟฟ้าห้าคัน ทองคำอีกสองเส้น รางวัลเงินสดหน้างานอีก เยอะแยะมากมาย ก็บ่ทันได้ประกาศบ่ได้ว่าจักเท่าใด เพราะว่าบิวกันหน้างานเนาะ ท่านใดที่สนใจอยากจะลุ้นรางวัลก็เข้ากลุ่มปิดนะคะ เอา โอเคนะคะ กลุ่มปิดก็ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ โอ้ย ยังจักจะเว้าบ่ชัดบ่เจนเนาะพี่น้อง <laughs> เอา ตามนั่นนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอเข้ามาเบิ่งก็ขอฝากช่องน้อยๆของแอดเพ็ญนะคะ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวันนะคะ จะมี ABJ ติดสอยห้อยตามมาก็กดเอาโลด นั่นล่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพ็ญนำนะคะ เพื่อจะได้ผ่านกฎของ YouTube ไวๆแน่ จะได้นำข่าวสารเข้ามาให้เบิ่งแบบรัวๆ <laughs> และที่สำคัญหาเพิ่นมาใกล้ แอดเพ็ญเป็นคนอุดรเนาะ หาเพิ่นมาใกล้ ก็สิได้แวะเวียนไปเบิ่ง ไปได้คลิปดีๆ ไปได้แนวดีงามๆมาฝากต้อนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ